นะพี่น้อง เรื่องนี้ลุงพวนกับบ่เฮ็ดหยังมากมายดอก ไปนาก็เลยไปอั่น ลงเบ็ด ได้ปลาดุกมาสามตัวสามตัวแต่ว่าเฮ็ดสองนี่ล่ะตัวหนึ่งถ้าป่นมื้อเช้า ปลาดุกนาสะลุงพวนครับมากินนำกันเด้อ บ้านสวนคือเก่านี่แหละโอ้สวนผักแป้นผักกุยช่ายโอ้ย ขายต้นพันธุ์เด้อครับแต่แต่ตอนนี้เราต้องตัดใบออกไปก่อนผักแป้นพันธุ์นี้ครับพี่น้องส่งทั่วราชอาณาจักร ส่งฮอดพุ่นแล้วประเทศเพื่อนบ้านเฮาพุ่นแล้วสั่งมาตัวเพิ่นเพิ่นมาเอาเพิ่นสั่งมาก็เลยส่งให้เพิ่นตัวส่งทางไปรษณีย์แหละครับ ใส่กล่องนั่นแหละเพิ่นก็เอาไปเพิ่นก็เอ้า โอเคโอเคเพิ่นก็ว่าโอเคอยู่เด้ ผักแป้นพันธุ์ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ส่ำนี้ครับพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน มาพี่น้อง พุ่นเบ้ย ข้าวเหนียวขาวจานผ่าน หอมเหนียว อ่อนตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่ง พูดพูดปลาปลา มากินนำกันพี่น้องมื้อนี้มา มา ปลานา สะลุงพวน